สวัสดีครับนี่ก็ทำมาส่วนแล้วครับกับช่างเมย์นะครับตอนนี้กำลังเจาะสว่านอยู่นะครับ อยู่ด้านหลังนี่นะครับ ตอนนี้ขึ้นคานด้านหน้านะครับ นี่นะพลาดเลย เหลือเท่าไหร่ก็เดี๋ยวค่อยตัดนะครับตรงนี้ นี่นะครับเจาะแล้วนะครับเหลือตอกตะปูเนาะ ได้แล้วได้แล้ว เอาเลย ช่างเมย์นะครับตอก น่าจะไม่เท่ากันเท่าไหร่ไม่เป็นไร ตอกนะครับ โอเค อยู่นิ่งๆนะ ตัวนี้ก็ยกฝั่งนี้ ตรงปะเมย์ ประมาณเหรอ พอปะ นี่ก็เลื่อนเอานี่ก็เจาะฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ต่ออีกที ช่างเมย์นะครับวันนี้มา ขาโหดอีกแล้วเนี่ยนี่ช่างเมย์เจาะยึดด้านหน้าอีกนะครับแล้วก็ต่อตะปูอีกที จะเป็นลักษณะนี้นะมองด้านข้าง เอาอย่างนี้เลย ไม่ต้องเงือบแล้ว เงือบเตี้ยๆนี่เลยนะครับ อันนี้ก็เจาะสว่านกันนะครับ ไม้มันหนานะแข็งนะกลัวจะไม้แตกนะครับ ใช้สว่านเจาะก่อนนะครับ ก่อนตอกตะปู ลดการเสียหายของเนื้อไม้นะครับ แล้วก็ให้ความคงทนนะครับ แล้วก็แข็งแรงทะลุด้านล่างนะฮะ ชิ้นงานที่เราจะตอกนะครับ
มีเทียบหัวเบิ่งเลยวะ
เจาะ บอมาดอยัน อ่ะโอเคครับตอนนี้เจาะแล้วก็ตะปู5นะครับ ช่างเมย์ก็จะใช้ค้อนนะครับกระหน่ำลงไป เอาละครับเล็งแล้วก็เล็งเลยนะครับแล้วก็ลง โอเคเหลืออันนี้ก็เดี๋ยวค่อยตัดนะครับ เหลือทางนู้นเผื่อทางนู้น10 เซนแล้วก็นี่เหลือเท่าไหร่ก็ไปว่ากันอีกทีนะครับ โอเคเดี๋ยวไงขอดำเนินการต่อนะครับ โอเค ตอนนี้ช่างเมย์เปลี่ยนสว่านครับแบตหมดครับชาร์จพลังงานโซลาร์เซลล์อยู่ เปลี่ยนตัวเล็ก อ่ะ การสุดท้ายนะ ตอนแรกว่าจะทำ drop ขึ้นนะครับ ไม้มันไม่พอนะครับก็เลยต้อง เปลี่ยนแบบนิดนึงเอาอย่างนี้แหละ อาจจะเป็นสังกะสีหรืออลูซิงค์ก็จะง่ายหน่อย นี่ก็ตอกตะปู5นะครับ วัดแล้วปะ เอ้ยโมเมนต์นี่เมนต้องขยับเขาดิ
นี่ปะ
เขาอีกมันโมเมนต์ไอ้มันต้องเลยเมน5ไอ้เมน53เข้ามาเนี่ย
โอ้นี่
ไม่ได้3นึงนะ
โอ้เนี่ย
อ่า
ท่านี่บ่
อ่า
เห็นเนาะนี่ปะ
ครับ
เนาะ
เอาเลย วัดอะไรปะ
อืม
ตลับเม็ดวัดจากเสานี้แล้วปะ วัดจากเสานี้เมตร53เนี่ย
ตัวตะละเม็ดเลยนะ
วัดดิ
ได้ไหม
เฮ้ยเล็งเอาเลยนะครับ ช่างเมย์ผู5นะครับ ตรงกลางนะเจาะสว่านนะครับ กลัวมันไม่แน่นนะครับ ไม้จะคนละไซส์หน่อย เขิงขางอะไรต่างๆสลับกันไปมั่วละ <laughs> ตามออกแบบนะครับบางทีอาจจะมีเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ ตามไม้ที่มีนะครับ แล้วก็ใช้ไม้นี่แหละที่ปลูกไว้ในสวนนี่แหละครับ ที่โฉนดนะครับโฉนด ในพื้นที่18-19 ไร่นะครับ จะทำบ้านสวนมีตังก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำนู่นทำนี่ใช่ไหมโครงการเยอะนะครับแต่งบประมาณน้อย นี่ก็ขึ้นโครงแล้วก็ทาสีไว้แล้วครับ นี่นกนางแอ่นก็มาบินลอยนี่แหละทุกวันทุกวันอยู่เนี่ย <laughs> เสาหลังต่อไปก็นี่นะครับ เลี้ยงนกนางแอ่นนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยๆทำนะต้องค่อยทำเราไม่ใช่งบเยอะ งบน้อยก็ค่อยๆทำไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวก็จะสำเร็จเองนะครับ ตอนนี้ก็เหลือต่อปลายฝั่งนี้ เดี๋ยวขอดำเนินการกับช่างเมย์กัน ให้ช่างเมย์บากไม้นะครับ จะต่อกันเรื่อย ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ ฟ้า DC เอาอันนี้คือได้ตัด มาท่อกันสบะ
มันต้องยาวกว่า
เอา
ยาวกว่านั้น
ยังไม่ได้วัดมาสั่น30 บากจะประกบ ตัว L นะครับ
เข้าได้ปะ
ผมต้องชนเนี่ยต้องทางนี้เอาอีกเนี่ย
เออ
บากนี้ให้เสมอให้ชิดเลยสันบ่มีกำลังเนี่ย จะเจาะตอกตะปูต่อ3ท่อนนะครับ ตรงนี้ จะวางพาดคานด้านบนนะ ตอกอลูซิงค์หรือสังกะสีนะครับ ช่างเมย์ ใกล้ละใกล้ละ เดี๋ยวหลังคาค่อยใส่ทีหลังนะครับทำโครงกัน ทำโครงแล้วก็ทา กันปลวกไว้นะครับ ค่อยใส่หลังคาอีกทีนึง โอเคครับนี่ก็บากไม้นะช่างเมย์บาก ท่านี้นะครับเปลี่ยนท่านะครับ มันยากอีกท่าหนึ่งมันบางเลยท่าบากตัว L ด้านนี้ ทำยากเราก็เปลี่ยน ต่อไม้แล้วก็ยกขึ้นไป นะครับเมื่อกี้วัดจากเมตรก่อนเมย์6 เมตรบอหรือ7 เมตร
ทั้งหมดอ่ะ ประมาณ6 เมตร
ตอนนี้ก็รอยต่อนะเนี่ย สว่านเจาะแล้วก็ตอกนะครับ ที่บากไว้แล้วก็ตอกแล้วตอกตะปู จะลดก็ไม่ได้เอา บ่เห็นเอกเห็นแต่ก้น เดี๋ยว เปลี่ยนมุมกัน อะไรไหม ดูข้างล่างก็ได้นะครับ ย้อนแสงหน่อยขยมด้วยนะ
ตัดไหมตัดไหมวะ
ว่ามีการตัดแล้ว
เอาเลยวะโอ้ยบ่ได้เหนียว
บ่ได้ก็ตอกไม้ตัว ไม้แข็งอยู่นะครับ เหนียวเหนียว ตะปูงอครับ มีสปริงด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวนี้เดี๋ยวไม้ใส่ก่อนที่เหลือก็อาจจะเป็นเหล็กนะครับ เพราะไม้มันหมดนะครับทำประหยัด ตอนแรกว่าจะยกขึ้นเป็น ฉากขึ้นไป ไม้มันไม่พอ นะครับ ก็ปรับปรุงเอาแก้ไขเอา ตามหน้างานเดี๋ยวเสร็จค่อยมาทำเลื่อย เลื่อยนี่ก็มาค้ำตรงนี้อีกทีนะครับ ตัดเหลี่ยมเสริม อีกที พวกเศษไม้ต่างๆเนี่ยนะครับเอามาใช้ประโยชน์ได้อยู่ โอเคก็จะได้ประมาณนี้แหละ ดูกันได้กี่อันไม่รู้ เดี๋ยวไล่ตอกช่างแม่กันตอนนี้อันไหนเลยก็เลยไปก่อนนะยาวก็เลย เลยไปก่อน ไว้ตัดทีหลังนะครับ เดี๋ยวถ้ารีบตัดมากเดี๋ยวมันสั้นมันอะไรจะลำบาก ยาวก็ยาวมาก่อนเราตัดทีหลังได้ คร่าวๆนะหน้างานประมาณนี้แหละ บ้านดินเสาปูน คาน ข้าวไม้ต่างๆนะครับ หลังคาอาจจะเป็นอลูซิงค์หรือสังกะสีดูอีกทีนะครับ เพื่อจะได้วางถ้าเป็นอลูซิงค์ก็ดีจะเพื่อจะติดตั้ง พวกแผงโซลาร์เซลล์อะไรได้ก็จะสะดวกนะครับ ไปต่อนะครับ ที่บากไว้ประกบ ยาวก็ ต่อกัน3ท่อนนะครับ เดี๋ยวดูกันต่อกัน วางเป็นตัวอย่างนะครับเนี่ย บากหัวท้ายใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ ยิกซอว์แล้วก็เลื่อยวงเดือน นะครับประกบ กบแล้วเราก็ใช้สว่านเจาะนะครับ นี่แหละ ปักตัว L นะครับไม้หน้าสาม
ใจเลย
บากเนี่ยอยู่ที่บากเนี่ย
เอาตัวไม้บ่
ตัวไม้มาเสริมดิตัวใหญ่ด้วย ตัวใหญ่มาเสริม ตัวนี้เล็กไปครับ ต้องเสมอใกล้เคียงกันประมาณนี้ บากไปหลายพ้นแล้วนั่น ตัวไหนดูแล้วไม่สมบูรณ์แล้วก็ แต่งเติมเอาละ เจาะต่อนะครับ ให้ดีก็ให้สนิทอย่างเงี้ยครับไม่สนิทก็ไม่เป็นไร ขอให้ไม้เวลาตอก ยึดมันเสมอกันนะครับ โอเคขอดำเนินการต่อกัน บ้านสวน นี่ก็มา เก็บงานไม้อีกหน่อยหนึ่งนะครับเอาเศษๆมาต่อกันนะครับ บากด้วย ตัวเลื่อยนะครับเลื่อยวงเดือนนะครับ ขนาด9นิ้วนะครับคูณ40แล้วก็ยิกซอว์ตัดไม้นะครับของบอส ก็เลื่อยมือฉากค้อนต่างๆแต่ละเม็ดนะครับแล้วก็เชือก ใช้เครื่องขึงวัดเนี่ยนะครับ เล็งเส้นแล้วก็ตัด บากเนี่ย พอดีมันมีเศษอยู่จะให้มันพอด้านหน้านะด้านหลัง ที่ขาดอยู่ก็เดี๋ยวหาเหล็กใส่นะครับตัวนี้ก็ตัดไม้ตัวนี้ที่เลยมาเมื่อวาน ครับ ตัดแต่ง แล้วก็ค่อยทาสีกันปลวกนะครับ ทาไม้กันปลวก ตัวนี้ก็คงจะเอาแค่นี้แหละ เอาชุดนี้ขึ้นก็โอเคเอาเศษไม้นี้ให้หมดนะครับ เพราะไม้มันราคา มันมีราคานะครับ เสียดายเศษไม้ ก็ใช้ให้หมดนะครับ ด้านหลังก็ไม่พอก็เดี๋ยวดูกันว่าจะเลื่อยไม้หรือว่าจะ ซื้อเหล็กมาใส่นะครับ เดี๋ยวดูที โอเคนี่แหละหลังคา บ้าน เสาบ้านดินเสาปูนนะครับ บ้านลำภูพานตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับ ช่างแมวช่วงนี้ก็ลุยทำบ้านสวนนะครับ นี่ครับนี่ก็ตอก ต่อไม้นะตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้ต้องดึงไม้แล้วก็ตอก พาดบันไดนี่นะ ตัวมุมสุดนะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยว จะเหลือมุงหลังคา ต้องหางบประมาณอีกทีนะครับ ตัวสุดท้ายตั้งปักตะปูไว้แล้วนะครับ ปลายไม้เลยก็ค่อยตัดนะครับ ต้องดันหน่อยฮะเสมอเสมอนะครับ เคาะตะปูให้อยู่กันนะครับเดี๋ยว ตอกซ้ายแล้วก็สลับขวานะครับ โอเค มันก็เล็งเอาเลยนะใช้เลื่อยเลื่อยเล็งเอาเลย ตัวสุดท้ายแล้วนะครับตัวนี้ ตรงนี้ ประมาณเอาเลยนะครับ เพราะมันแค่อันเดียว เรื่อย เล็งด้วยสายตาให้ตรง อีกซอก็มียังไม่ได้ใช้ โอ้เกือบหล่น เศษไม้ต้องไปตีแปะอีกนะครับ นี่นะครับ แปะด้านข้างนี่อีกนะฮะ บากสามเหลี่ยมตอกนี่ ตัวหนึ่งสองตัวนะครับ สว่านเจาะนะครับแล้วค่อย นั่นทีเสริมนะครับกันลมนะครับ เดี๋ยวลมยกหลังคานะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ โอเคคร่าวๆมันจะ พอเป็นประโยชน์นะฮะในการทำ โครงหลังคาไม้นะครับ เพื่อประหยัดงบประมาณ หลังคาเหล็กนี่ก็หลายตังค์อยู่นะครับ โครงนะโครง โอเคมีไม้ก็ ดีหน่อยที่สวนมีไม้นะครับก็ประหยัดไปหน่อย โอเค ยังไงก็ฝากกดตามกด subscribe และแชร์ เป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ นี่ครับ บรรยากาศบ้านสวน